อะไรวะ
ไม่โดดันโยพูดตามจังหวะ
จะมี อะไรนะ
ถ้ามีแสมีแสกูไม่ใส่มีแสกูไม่ใส่มีแสกูไม่ใส่ไอ้ตามจังหวะนะตามจังหวะนะมีแสกูไม่
ไม่แชร์ไม่ใช่นะ ตาม ไอ้เหี้ย
มึงเต้นแล้วแล้ว
ใส่
ไม่เสียก็ไม่
แล้วเดี๋ยวตัดเป็นไฮไลท์
เนี่ยเต้นเต้นเต้นกันเต้นกับฟาโกะ
เนี่ยพร้อมกันพร้อมกันห้าคนพร้อมกัน
อะไรด้วยกัน
พร้อมกันโอเค
พร้อมกัน
ท่าไหนนะต้อง
อ่ะ มีแสก็ไม่ใส่มีแสก็ไม่ใส่
มีแสกูไม่ใส่ มีแสกูไม่ใส่มีแสกูไม่ใส่อะไรวะเนี่ย
แอดไลน์เข้าไป
เฮ้ย
มีคนถูกแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่แชร์
ตกใจ เฮ้ย
เอาไม่ใช่มีใส่
มีใส่มีแสกูไม่ใส่มีแสกูไม่ใส่
มีแสก็ไม่ใส่ มีแสก็
ไม่ถูกจริง
เย็ดแม่
เออ
ๆเนี่ย ก็
เอาไปแคมก่อน
เราก็ต้องให้เขาหน่อยรี
เออใช่
อืม
ซอร์เนี่ยนะก็เหมือนสองคนไปสุดโต่งอีกคนนึงก็สุดโต่งเหมือนกันไง
อ๋อ โอเค
หมายสุดๆก็ข้างบน
สุดล่าง
แล้วแล้วแต่จะจินตนาการ
เออเออ
เบคแฮมเนี่ยยังไงก็ต้องให้นึกออกว่าเป็นสามี
ไม่ผม ใช่
อืม
เจอกันทุกคืนอะไรเงี้ยเกาะหอมกันตลอด
อ๋อในฝันในฝัน
ไปหนักแล้วไม่ใช่กู
แล้วชับปุยชับปุย
ก็ชับปุยเขาก็เป็นแบบสามีแห่งชาติไง
ชับปุย อ่
เออ
อ่
แล้วแล้
า
า
วแล้วไอเนี่ย
รีซอร์
ไม่อันนี้คือส่วนตัวเราต้องกดดันเขามารายการกูมึงต้องพูดถึงกูพิชชี่
หมายถึงส่วนตัวคือชอบส่วนตัวหรือ
ล็อกล็อกชื่อ
ไอสัตว์ไปถึงว่ามารายการนี้ก็ต้องพูดชื่อกู
อะไร โอ้ยกากกากกาก
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
กาก
โอเค อ๋อลีซอเขาเคยเป็นอดีตซุปเปอร์สตาร์ที่เคยไปค้าแข้งถึงอังกฤษ
ใช่ไหม
ไม่ผมจะพิชชี่เนี่ยเขาเป็นนักข่าวกีฬาสายกีฬามาสัมภาษณ์ผมคนแรก
อืม
เออใช่
ไงที่เขาทำงานเพราะเขาต้องมีผม
อืม
เห
เออ
อืม
รอ
มาปลุกกูถึงบ้านไอ้เหี้ยลงมาตาบวม
จริงจริง
ใช่ไหม
เลยสัตว์
จริงจริงลงมาแบบออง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 
เหรอ
ใช่ไหมพูด
เป็นเป็นแหล่งข่าวคนแรกที่ไปสัมภาษณ์
นัดสิบเอ็ดโมง
โอ้โห
กูตื่นสิบโมงครึ่ง
ไปถึงบ้านเลย
แต่บ้านคุณสบาย
แล้ว เราคิดดูกำลังสัมภาษณ์สัมภาษณ์จ่อไมค์เปิดข้างบ้านแม่งตึงตึงตึงเทปแม่งใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เหรอ
ยังไม่ได้ออนจนทุกวันนี้
โอ้ ย
อ้าวจริงเหรอไอ้
จริง
เออ
ก็เสียงมันเข้า
ก็ใช้ไม่ได้เลย
แล้วแล้วพูดพูดอยู่แม่งแบบตึง
แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วย
โอ้โห
แล้วรายการช่วงนี้เป็นไง
ฮะ
รายการช่วงนี้ยังอยู่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เหี้ยแม่
เห็นไหมถ้าพี่ออกไปแล้วก็คือดียาว
รายการบอลกุยสัตว์ตึ้งตึ้งตึ้งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยซองฮึงมินแม่งล็อกเข้าซ้ายสัตว์ยิงซ้ายแมนซิตี้อย่างสวย ตึงตึงตึง
เหี้ยแม่ ไอสัตว์ทีมงานเขียนแมนยูมีโอกาสไหมลิเวอร์พูลเชลซีเป็นไง
ไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
เย็ดแม่มีแสกกูมีใส่ ไอสัตว์เอ้ย
FinalGoal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android